เบิ่งหมากอันนี้นะงามงามเบิ่ง งามคักลูกมันสีดำกำคึกมึก เป็นตาแซ่บ แต่เพิ่นว่ามันกินแล้วมันจั่งใดบุนกมันกินอยู่นกมันกินอยู่ นกอันนั้นมันกินอยู่เพิ่นเบิ่งแหน่หน่วยมันกำคึกมึกอยู่ งามคักงามแน่จ้ะ แม่สวยพามานี่ แม่สวยพามาเก็บหมูมาเก็บแบะจ้ะ พามาเก็บแบะ พาหมูมาเก็บแบะสิจับจั่งใดน้อ ผู้พาหมูมาเก็บแบะจ้ะ พาหมูมาเก็บแบะลิงอนบ่แม่นแบะจ้ะเก็บลิงอน เก็บลิงอนก็เลยถ่ายบรรยากาศทางกลับบ้านให้เบิ่ง มีหมากดำๆให้เบิ่งอยู่ในป่าแม่สวยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศเพิ่น งามคักจ้ะ พู้น มันเข้าหน้าหนาวมีหยังก็เหลืองอ้อยห้อยแห้งหมดแล้วเหงาจ้ะเหงา <laughs> หน้าเข้าหน้าเหงาเหงาแล้วมันสิหน้าหนาวมันก็เลยนี่ นี่ดอกอันนี้ก็งามจ้ะสีเหลืองเออหุ้ยงามคัก งามเพิ่นงามงาม งาม เบิ่งนี่บักแบแม่สวยได้บักแบมาบักลิงอนบ่ทันแก่จ้ะบักลิงอน งามจ้ะ มาเก็บบักแบ สวีเดนสวย บรรยากาศสะอาดจ้ะใจดี ใจดีขี้เหนียว <laughs> ใจดีขี้เหนียวจ้ะ ประเทศสวีเดนผู้บ่าวผู้ชายใจดีขี้เหนียวจ้ะ เรื่องน้ำใจนี่สุดยอด แต่เรื่องขี้เหนียว มันก็เป็นแต่บางคนดอกแม่สวยเว้าเล่นซื่อๆมันก็เป็นบางคนจ้ะเพิ่นสิอันนี้ นี่ดอกไม้เพิ่นดอกไม้เพิ่นเอามาตั้งไว้ข้างทาง งามงามบ่งามบ่จ้ะ นี่ เบิ่งดอกเพิ่นมันหนาวมันหนาวหลายหลายมันก็เหี่ยวลงแต่มันก็ยังสวยมันยังอันนี้อยู่คือเก่าจ้ะงามคักเบิ่ง <laughs> งามเพิ่นเอามาตั้งไว้กันไว้บ่ให้รถแล่นเร็ว เพิ่นเอามาตั้งใส่นี่ ไว้เพิ่นบ่ให้รถแล่นเร็ว เพิ่นบ่ให้รถแล่นเร็วเพิ่นก็มาตั้งกันไว้ให้หมู่ เบิ่งบ่ให้หมู่เห็น แม่สวยเก็บบักแบก็ได้ท้องกระป๋องจ้ะนี่งามงามจ้ะบักลิงอน ว่าแต่ว่าตำบอกแต่บักแบบักลิงอนจ้ะงาม มันเป็นบักเลงอน เนี่ยหมากอันนี้ก็หลายๆนำหมากดำๆที่แม่สวยถ่ายเบิ่งว่าหั่นน่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สวยแหน่เด้อแม่สวยคนอุดรจ้า ช่วยเป็นกำลังใจแม่สวยแหน่ แม่สวยคนอุดรแม่สวยคนอุดรคนบ้านเดียวกันจ้าคนบ้าน <laughs> คนอุดรจ้าแม่สวยเป็นคนอุดรจ้า อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์แม่สวยแหน่ แม่สวยเป็นคนอุดร หมากนั้นอยู่หม้องใดวะแม่สวยว่าสิถ่ายเบิ่งโอ้ พู้นอยู่พู้นเด้อพู้นนี่หมากอันหนึ่งแดงๆแดงงามงามเบิ่งนี่เบิ่งหน่วยมันแดงจึ่งๆงามคัก นี่หน่วยแดงๆงามคัก หน่วยแดงๆ นี่จ้ะ แม่สวยสิพาถ่ายให้เบิ่ง หม้อง พู้น หม้องน้ำลงไปน้ำหม้องแม่สวยพาหมู่มาตกปลาดีๆแล้วจ้ะนี่หม้องนี้พาตะหมู่มาตกปลาหาปลาหาปูไปแม่สวยหาปูหาปลาไปเนาะ โอ้ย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  หาปูหาปลา นี่ จักหน่อยนี่ก็เป็นน้ำแข็งหมดละแถวนี้นะ ทุ่งนี่ หม้องนี่วังนี่ สิเป็นน้ำแข็งหมดแล้วก็สิคนก็สิลงไปย่างเล่นรถก็ลงแล่นไปแล้วจ้ะนี่แถวนี้นะ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นต้นไม้ก็เหลืองงามจ้ะ นกก็ นกน้อยนกกาน้อย ต้นไม้เบิ่งเพิ่นต้นไม้เหลือง งามเลยเดี๋ยวแม่สวยสิพาไปเบิ่งต้นอันนั้น เป็นตาแซ่บตาแซ่บหมากมันน่ะ เป็นตาแซ่บคักแม่สวยเห็นแล้วเป็นตาแซ่บ แต่มันจักสิกินได้บ่กินบ่ได้แม่สวยว่าแต่มันสิกินได้บ่ แม่สวยก็บ่รู้คือกันว่ามันสิกินได้บ่ได้ ท่าเรือเขาเจ้า หม้องหาปลาแม่สวยล่ะแถวนี้ หม้องหาปลาแม่สวย หม้องหาปลาแม่สวยแถวนี้พู้นน่ะ ตกปลาใน โอ้แม่สวยสิเข้าไปพาเขาไปเบิ่ง แม่สวยสิพาเขาไปเบิ่งจักหน่อย มันคือจั่งบักเหมาบ้านเฮานี่แหมเบิ่ง นี่ นี่แหม นี่แหมคือจั่งบักเหมาบ้านเฮานี่ล่ะงามงามนี่แหมนี่แหมคือจั่งบักเหมาคือจั่งบักเหมาบ้านเฮานี่ล่ะหน่วยๆมันเพิ่น นี่แหมเป็นตาแซ่บตาแซ่บแหมเบิ่ง นี่ คือกันน่ะหน่วยนั้นก็คือกันมันสิเป็นสีแดงอันนั้นสีแดง อันน่ะตัวนั้นอันนี้มันเป็นสีนี่นี่ มันเป็นตาแซ่บแต่ว่ามันกินได้อยู่บ่แม่สวยว่ามันคืองามแท้เบิ่งหน่วยสามลามหน่วยสุกคักแล้ว นั่นอีกตัวหนึ่งนี่คือจั่งบักเหมาบ้านเฮาคักคือหยังนี่แม่นี่แม่ นี่ คือจั่งบักเหมาบ้านเฮานี่ล่ะเบิ่งนี่ งามคัก งามคักพุ่นหน่วยสวดรวยอยู่พุ่นพุ่นน่ะเต็มต้น ว่าคือบักเหมาบ้านเฮาหน่วยนั้นหน่วยแหล่หน่วยนั้นก็หน่วยแหล่ๆ เบิ่งนี่ก็หน่วย เบิ่งนี่ก็หน่วยแดงเป็นกำๆเป็นก้อนอยู่เบิ่ง หน่วยเพิ่นน่ะเป็นก้อนอยู่เป็นตาแซ่บตาแซ่บอันนี้เพิ่นกินได้อยู่นี่หน่วยนี่กินได้อยู่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแยม งามคัก เบิ่งพุ่นน่ะ ทาง หม้องเขาเจ้าออกมานั่งสูบยาเขาเห็นว่านั่นตะกลมๆนะเขาเจ้าออกมานั่งสูบยาหม้องหั้นน่ะยามเขาเจ้านี่ เขาเจ้ายามเขาเจ้าสิสูบยาเขาเจ้าก็ออกมานั่งสูบยาหั้น เบิ่งต้นไม้สามต้นสิบ่แม่นสามต้นนี่สามกลุ่มเบิ่งงามงามเพิ่นบ่นี่ได้เพิ่นบ่เหลืองเด้นี่ซุมนี่เพิ่นบ่เหลืองเด้นี่ เพิ่นบ่เหลืองซุมนี่ เพิ่นสิเขียวอยู่จั่งซี้ล่ะเพิ่นสิเขียวจั่งซี้จนว่า นี่ เพิ่นสินี่ล่ะแต่ใบเพิ่นสิหล่นอยู่ โอ้เหลืองอยู่จ้าเหลืองอยู่แม่สวยลืมไปเพิ่นสิเหลืองนี่เหลืองแฮ่งเหลืองงามคักเด้เพิ่นนี่เหลืองพร้อมกันแล้วก็หล่นบานมันใบเพิ่นน่ะต้นเพิ่นสินี่สีเพิ่นสิส่องขึ้นบ่สิบ่ลบลงสิเป็นจั่งซี้ล่ะ กิ่งยาวๆร่วมกันขึ้นเบิ่ง นี่ แม่สวยสอนสอนสะออนต้นอันนี้นะ ตอนนี้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นขึ้นกลุ่มเพิ่นเป็นกลุ่มนี่เหลืองพร้อมกันคือกันนี่เหลืองพร้อมกันนี่ยามเพิ่นหล่นหล่นแฮ่งหล่นบัดนี้ง่าเพิ่นก็สิบ่ลบง่าเพิ่นนี่เพิ่นก็สิ ไปที่อันขึ้นซี้ขึ้นทางฟ้าคือกันหมดเลยนี่ต้นนี้งามคักแม่นต้นอิหยังโอ้น่ะนี่ต้นอันนี้คือกันนี่นี่สามต้นเรียงกันนี่เนี่ยสามต้นเรียงกันนี่ก็งามคือกันนี่มันเป็นต้นสนอันต้นคริสต์มาสเอิ้นต้นคริสต์มาสแม่สวยเอิ้นต้นคริสต์มาสนี่ งามคักเลยนี่นี่ ต้นเบิ่ง ต้นเพิ่นนี่นี่ นี่ต้นนี้แฮ่งคักเนี่ยต้นเนี่ยต้นทางหน้านี่ต้นสูงๆนี่ทางหน้านี่กำลังนี่ต้นคริสต์มาสเอิ้นต้นคริสต์มาสแม่สวยเอิ้น เบิ่งเนี่ยต้นเพิ่นสูงๆนี่แม่สวยเขียวนี่จั่งซี้ต้นนี้เขียวจ้ะ ต้นนี้เขียวจ้ะเขียว หิมะลงแห้งเงินปานใดก็เขียวอยู่จั่งซี้ล่ะเขียวจ้ะเพิ่นนี่เพิ่นต้นนี้เพิ่นสิเขียวซุมนี้สีเหลืองจ้ะนี่ซุมนี้สีเหลืองเหลืองหมดเลยซุมนี้ นี่เขียวจ้ะนี่แล้วต้นเอามาไต่เบิ่งไกลๆแม่สวยเบิ่งงามงามคักนี่เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งมันเป็นแผ่นเป็นอันนี้เป็นแผ่นเป็นอันนี้ออกมากิ่งออกมา นี่นะต้นนี้งามจ้ะแม่สวยว่ามันงาม ต้นนี้งามหลายจ้ะ งามแฮง งามงาม งามอีหลีจ้ะเบิ่งต้นมันเบิ่งแม่จะพาลงพาไปลงเบิ่ง แม่สวยพาลงเบิ่ง อันนี้เพิ่นสิบ่นี่เด้เพิ่นสิบ่นี่เบิ่งนี่ อันนี้เบิ่งนี่ เพิ่นสิบ่อันนี้เพิ่นสิเขียวเอิ้นต้นคริสต์มาส เพิ่นสิเขียวเพิ่นสิบ่เหลือง นี่งามคัก งามเบิ่ง แม่สวยว่ามันงามมันเป็นแพเป็นอันนี้ลงมาเบิ่งนี่ อ่อนๆอ่อนๆเป็นแพลงมา งามต้นมันงามอีหลีจ้ะ ต้นพู้นน่ะ พู้นน่ะสูงยาวขึ้น นี่ก็สวนอันนี้สวนหย่อมสวนอันนี้เพิ่นไผสิเก็บบักแอปเปิลเขาเจ้าให้เก็บกินฟรีอยู่ งามอีหลีแม่สวยว่ามันงามคัก นี่จ้ะต้นนี้เพิ่นก็สีเหลืองนี่ล่ะเพิ่นพร้อมใจกันเริ่มพร้อมใจกันเหลืองพู้นต้นนั้นเพิ่นเหลืองเข้าไปข้างในจักหน่อยแล้วเพิ่นเหลืองแล้วเพิ่นเริ่มเหลืองแล้วนะ เพิ่นเริ่มเหลืองแล้วนะ นี่จ้ะเพิ่นเริ่มสีเหลืองแล้ว แม่สวยพาไปถ่ายต้นบานนี้ต้นมนๆก็มีได้บาดนี้ต้นมนๆอันนี้ ก็สีเหลืองเหลืองคือกันจ้ะแต่ตอนนี้เพิ่นมนๆต้นเพิ่นสิมน ต้นเพิ่นสิเป็นสีขาวๆใบเพิ่นสิสีขาวๆมนๆนี่ นะอยู่ฝั่งห้วยนี่ข้างแม่ยายสวยข้างยายสวยอันตกปลา นี่เด้อนี่ตรงไปนี่ล่ะนะนี่แม่สวยสิถ่ายเบิ่ง แม่สวยสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ต้นนี้ก็เหลืองอ้อยเหลืองงาม เหลืองงามจ้ะนี่หม้องตกปลาแม่สวยจ้ะ นี่จ้ะนี่นะต้นหน้าแม่สวยนี่งามๆนี่ต้นที่เป็นขาวๆนี่3ต้น4ต้นเรียงกันนี่จ้ะ อีกต้นนึงจะแดงต้นแดงๆนี่แดงนี่แดงกินได้จ้ะแดงนี่แดงนี่แดงกินได้แต่สองต้นที่แม่สวยให้เบิ่งต้นแดงๆกับต้นออกสีม่วงๆนะถ้ากินได้บ่ได้แม่สวยก็บ่รู้จักว่า นี่คือเป็นบรรยากาศงามจ้ะบรรยากาศของสวีเดนนะตอนนี้เบิ่งงามคักกำลังสีเหลืองค่ะ อีกอาทิตย์2อาทิตย์นี่เต็มหมดเลยเหลืองเดี๋ยวแม่สวยสิถ่ายตอนหน้ามันเหลืองให้เบิ่งจบคลิปนี้ก็เนาะจ้าเนาะจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้านี่เบิ่งสวนยอมนี่ก็งามจ้านี่ยอมนี่ยอมนี่ก็งามจ้าเดี๋ยวมานี่หมองตกปลาไม่สวยหมองตกปลายายสวยจ้าจบคลิปนี้ก็เนาะจ้าเนาะจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า